สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนค่ะ กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะคะ เมื่อวานคุณครูได้ให้เด็กๆเรียนรู้ในเรื่องของการวัดโดยใช้หน่วยที่ไม่เป็นมาตรฐานไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็จะสอนเด็กๆต่อในเรื่องนี้เลยนะคะ เป็นเรื่องของการวัดนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการวัดความยาว วัดความสูงและวัดระยะทางโดยที่เรายังคงใช้หน่วยที่ไม่เป็นหน่วยมาตรฐานมาใช้ในการวัดนะคะ หน่วยที่ไม่เป็นหน่วยมาตรฐานเนี่ยเด็กๆสามารถที่จะนำสิ่งของที่อยู่รอบๆตัวของเด็กๆมาใช้เป็นหน่วยในการวัดได้เลยค่ะ ก่อนที่คุณครูจะเริ่มการเรียนเหมือนเดิมค่ะ วันนี้คุณครูจะมีเกมมาให้เด็กๆได้ตอบคำถามกันค่ะ ทายซิว่าฉันคือใครเนาะ โดยที่คุณครูจะมีคำใบ้แล้วก็เสียงให้เด็กๆได้ อ่า เป็นไกด์ไลน์ในการหาคำตอบกันนะคะ โอเค เรามาเริ่มที่คำใบ้ค่ะ คำใบ้บอกว่าฉันเป็นสัตว์เลี้ยงของมนุษย์ คอยเฝ้าบ้านเวลาเจ้านายไม่อยู่ค่ะ เอ๊ะ คือตัวอะไรเนาะ เรามาฟังเสียงเขากันดีกว่าค่ะ โอเค เด็กๆได้ยินเสียงชัดเจนแล้วนะคะ ทีนี้เด็กๆตอบได้ไหมเอ่ยว่าคือตัวอะไรคะ ฉันเป็นใครเอ่ย ฉันคือสุนัขนั่นเองค่ะ เป็นสัตว์เลี้ยงของมนุษย์นะคะ หลายๆบ้านก็เลี้ยงสุนัขเพราะว่ามันน่ารักนั่นเองค่ะ เด็กๆเรามาดูตัวอย่างการวัดความยาวโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานกันเลยนะคะ โอเค ในการวัดความยาวนะคะ เราจะวัดในแนวนอนนะคะ เด็กๆ คุณครูยกตัวอย่างค่ะ นี่คือตะเกียบค่ะลูก ตะเกียบคู่นี้มีความยาวเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้เราต้องใช้วิธีการวัดนั่นเองค่ะ โดยที่คุณครูจะใช้หน่วยนะคะ คุณครูจะใช้คลิปหนีบกระดาษเป็นหน่วยในการวัดนะคะ เด็กๆ คุณครูจะขีดเส้นค่ะ เพื่อที่จะให้เด็กๆได้รู้ว่านะคะ ส่วนที่เราเริ่มแล้วก็ส่วนที่เราสิ้นสุดถึงไหนนะคะ โอเค คุณครูเริ่มวางแล้วค่ะเด็กๆ คุณครูวางคลิปหนีบกระดาษไปเรื่อยๆค่ะ จนสิ้นสุดนะคะ ทีนี้เมื่อสิ้นสุดแล้ว คราวนี้เรามาดูกันว่านะคะ ตะเกียบคู่นี้มีความยาวอยู่เท่าไหร่ค่ะ เด็กๆลองนับนะคะ ว่าเราได้ความยาวเท่าไหร่ เรามานับพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะ ตะเกียบคู่นี้มีความยาว แปด หน่วยนั่นเองค่ะ เรารู้ความยาวของตะเกียบได้นะคะโดยใช้วิธีการวัดนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะเราจะมาวัดความยาวของกรอบรูปกันนะคะโดยที่เราจะใช้คลิปหนีบกระดาษตัวนี้ค่ะเป็นหน่วยในการวัดเหมือนเดิมนะคะ นี่คือรูปภาพนะคะเป็นรูปภาพของน้องหมาค่ะเราจะวัดตรงกรอบรูปนะคะทั้งหมดว่ามันมีความยาวเท่าไหร่เพราะฉะนั้นคุณครูจะเริ่มจากขอบตรงนี้ค่ะ มาจนถึงขอบด้านนี้เลยค่ะ คุณครูตีเส้นนะคะเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุดในการวัดค่ะ คุณครูทำการวัดเรียบร้อยแล้วนะคะคราวนี้เด็กๆดูนะคะว่ากรอบรูปอันนี้นะคะลูกมีความยาวเท่าไหร่เด็กๆลองนับดูค่ะแล้วตอบคุณครูเลย ใช่ค่ะกรอบรูปอันนี้นะคะยาวห้าหน่วยค่ะ ถ้าเราต้องการรู้ความยาวของกรอบรูปเรารู้ได้โดยใช้วิธีการวัดนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะคราวนี้คุณครูจะเปลี่ยนเป็นการวัดความสูงบ้างนะคะเด็กๆการวัดความสูงเราจะวัดในแนวตั้งนะคะ ของหลายๆอย่างเราสามารถนำมาวัดความสูงได้อย่างเช่นขวดน้ำกระติกน้ำเสาธงนะคะอันนั้นคือตัวอย่างที่เราสามารถเอามาวัดความสูงได้นะคะ อันนี้คุณครูจะวัดเป็นขวดนมนะคะ โดยการวัดนะคะคุณครูจะใช้หน่วยที่ไม่เป็นหน่วยมาตรฐานเหมือนเดิมค่ะ หน่วยในการวัดของเราตัวนี้ก็คือเข็มกลัดนะคะลูก คุณครูจะวางเข็มกลัดค่ะ วางไปเรื่อยๆทีนี้เมื่อคุณครูวางเสร็จแล้วเด็กๆลองดูนะคะว่าขวดนมขวดนี้มีความสูงเท่าไหร่อ่าเรามานับกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ ขวดนมขวดนี้สูงสี่หน่วยค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะนี่คือการวัดความสูงคุณครูมีตัวอย่างการวัดความสูงให้เด็กๆดูแค่หนึ่งตัวอย่างนะคะ อ่า คราวนี้นะคะเราจะมาทบทวนการวัดระยะทางกันบ้างนะคะ การวัดระยะทางเนี่ยถ้าเราจะใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานนะคะเราอาจจะใช้ก้าวเดินเหมือนอย่างที่คุณครูให้เด็กๆวัดไปเมื่อวานค่ะ การก้าวเดินของเราเนี่ยเป็นหน่วยการวัดที่ไม่ได้เป็นหน่วยมาตรฐานนะคะเพราะว่ามันมีข้อจำกัดค่ะ โดยการก้าวเดินของแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันนะคะคนที่ตัวสูงๆหน่อยอาจจะก้าวเดินที่ที่ก้าวยาวๆหน่อยส่วนคนตัวเตี้ยก็อาจจะก้าวเล็กๆเนาะเพราะฉะนั้นการวัดตัวเนี้ยจึงเป็นหน่วยการวัดที่ไม่เป็นมาตรฐานนะคะเด็กๆอ่ะยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่า เราอยากรู้ว่าระยะทางระหว่างสุนัขกับแมวเนี่ยนะคะเขาห่างกันอยู่เท่าไหร่เราก็อาจจะใช้วิธีการวัดนะคะคุณครูก็จะใช้การก้าวเดินเป็นหน่วยในการวัดเหมือนเดิมค่ะ คุณครูให้เส้นมาแล้วค่ะเด็กๆระหว่างน้องหมากับน้องแมวเนี่ยเป็นระยะทางการเดินเท่าไหร่เดี๋ยวเด็กๆเรามาเริ่มต้นการเดินกันเลยนะคะพอคุณครูเริ่มต้นปุ๊บตุ๊กตาของคุณครูจะเริ่มเดินเลยค่ะทีนี้เมื่อตุ๊กตาเดินปุ๊บให้เด็กๆนับเลยค่ะ เสร็จแล้วให้เด็กๆบอกคุณครูเลยว่าระยะทางระหว่างน้องหมากับน้องแมวเนี่ย มีความห่างกันอยู่กี่ก้าวนะคะโอเคพร้อมไหมคะ อ้าวเริ่มนับเลยค่ะเด็กๆ อ่าตุ๊กตาของครูเดินถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด็กๆนับทันไหมเอ่ยลูก ว่าตุ๊กตาของครูเดินทั้งหมดกี่ก้าว ใช่แล้วนะคะเดินทั้งหมดสิบสองก้าวเพราะฉะนั้นสุนัขเนี่ยอยู่ห่างจากแมวเป็นระยะทางสิบสองก้าวนั่นเองค่ะ มีใครนับไม่ทันบ้างคะ ไม่เป็นไรถ้าใครนับไม่ทันเดี๋ยวเราไปนับในตัวอย่างข้อต่อไปกันค่ะ มาดูกันที่ตัวอย่างที่สองของเรากันเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเราจะวัดระยะทางโดยใช้ก้าวเดินเป็นหน่วยในการวัดเหมือนเดิมค่ะเราจะมาดูว่ารถของสกูปี้ดูนะคะคันนี้จอดอยู่ห่างจากบ้านเป็นระยะทางเท่าไหร่ค่ะ เหมือนเดิมค่ะคุณครูจะให้ตุ๊กตาเป็นตัวในการก้าวเดินค่ะและเด็กๆก็มาช่วยกันนับนะคะว่า รถที่จอดอยู่เนี่ยมันจอดห่างจากบ้านเป็นระยะทางทั้งหมดกี่ก้าวค่ะ เตรียมตัวนับกันเลยนะคะ เริ่มค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ค่ะเห็นไหมคะการก้าวเดิน เดินด้วยกันทั้งหมดสิบสี่ก้าวแสดงว่า รถจอดห่างจากบ้านสิบสี่ก้าวค่ะ นี่คือการวัดระยะทางโดยใช้การก้าวเดินเป็นหน่วยในการวัดค่ะ ถ้าเราอยากรู้ระยะทางนะคะระหว่างตำแหน่งสองตำแหน่งเนี่ยเราสามารถรู้ได้โดยใช้วิธีการวัดค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้ในเรื่องของการวัดโดยใช้หน่วยการวัดที่ไม่เป็นมาตรฐานนะคะเราเรียนมาสองชั่วโมงแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูก็จะมีการบ้านนะคะแต่ว่าไม่เยอะค่ะเด็กๆให้เด็กๆไปหยิบหนังสือแบบฝึกหัดมาเลยค่ะเล่มนี้ค่ะ เมื่อหยิบมาแล้วให้เด็กๆเปิดที่หน้าเก้าสิบเก้าค่ะ นะคะในหน้า เก้าสิบเก้า เนี่ยให้เราเขียนคำตอบค่ะ ข้อหนึ่งใหญ่ของเราคือเขียนคำตอบนะคะโดยที่เราจะใช้หน่วยการวัดคือตะปูค่ะ ใช้ตะปูเป็นหน่วยการวัดค่ะเรามาดูกันที่ข้อหนึ่งค่ะ ข้อหนึ่งของเราเห็นไหมคะนี่คือสิ่งที่เราต้องการวัดนะคะเราอยากรู้ว่าเข็มกลัดตัวนี้ค่ะเป็นเข็มกลัดซ่อนปลายค่ะมีความยาวเท่าไหร่เราก็ใช้วิธีการวัดโดยใช้หน่วยที่เป็นหน่วยไม่ใช่มาตรฐานนะคะนั่นก็คือตะปูนั่นเองค่ะเด็กๆนับสิคะว่า เข็มกลัดซ่อนปลายตัวนี้มีความยาวเท่าไหร่โดยการนับตะปูค่ะ หนึ่ง สองแสดงว่าเข็มกลัดซ่อนปลายเนี่ยยาวสองหน่วยนั่นเองค่ะเด็กๆก็เขียนคำตอบลงไปได้เลยค่ะ เห็นไหมคะไม่ยากเลยนะคะเมื่อเด็กๆเขียนคำตอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปวัดในข้อที่สองกันค่ะ ข้อที่สองของเราค่ะคราวนี้เราจะมาวัดหลอดดูดค่ะตัวนี้ค่ะนี่คือหลอดดูดของเรานะคะ ทีนี้อยากรู้ว่าหลอดดูดมีความยาวเท่าไหร่ให้เด็กๆนับค่ะ นับหน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานก็คือตะปูตรงนี้ค่ะ ดูให้ดีนะคะว่ามีความยาวเท่าไหร่อ่ะคุณครูให้เวลาเด็กๆนับนิดนึงค่ะ ได้คำตอบหรือยังคะ บางคนได้คำตอบแล้วใครที่ได้คำตอบแล้วเราได้คำตอบเท่าไหร่คะลูก คำตอบที่ได้คือแปดนั่นเองค่ะ ทำไมถึงเป็นแปดเรามานับกันอีกทีนึงนะคะนี่ค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดค่ะ อันสุดท้ายเราไม่นับนะคะเพราะว่าความยาวของหลอดแค่นี้เองค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้เขาหลอกมานะคะหลอดดูดยาวแปดหน่วยค่ะ เมื่อเด็กๆเขียนคำตอบเสร็จแล้วคุณครูจะไปต่อที่ข้อสามค่ะ ข้อสามนะคะข้อสามของเราจะเป็นการวัดความสูงนั่นเองค่ะใช้หน่วยเดิมนะคะก็คือตะปูเป็นหน่วยในการวัดค่ะ ข้อสามโจทย์ถามว่าถ้วยใส่ยาสูงจุดๆหน่วยค่ะ เรามาดูกันว่าถ้วยใส่ยาอยู่ตรงไหนลูก อ่านี่เองค่ะนี่คือถ้วยใส่ยา มานับกันนะคะลูกว่าถ้วยใส่ยาเนี่ยมีความสูงกี่หน่วยเอ่ย นี่เลยค่ะเห็นไหมคะเด็กๆสูงเท่าไหร่คะ สูงแค่หนึ่งหน่วยนั่นเองค่ะเด็กๆก็เติมได้เลยค่ะถ้วยใส่ยาสูงหนึ่งหน่วยค่ะ ถัดมาที่ข้อสี่ค่ะ ข้อสี่ของเราขวดยาใส่แผลสดสูงจุดๆหน่วย คราวนี้เรามาดูกันค่ะเห็นไหมคะอ่าในหนังสือของเราเขาโยงเส้นประให้เราด้วย เราก็นับได้เลยค่ะว่าความสูงของขวดยาใส่แผลสดเนี่ยสูงเท่าไหร่เห็นไหมคะอ่านับจากปลายด้านใดด้านหนึ่งนะคะอ่าเริ่มนับจากตรงนี้แล้วกันหนึ่ง สอง สาม นะคะได้คำตอบแล้วว่าขวดยาใส่แผลสดสูงสามหน่วยนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะการวัดความสูงก็ไม่ได้ยากเลย ถัดมาค่ะคราวนี้เป็นการวัดระยะทางค่ะ อยากรู้ว่ากระติกน้ำนะคะห่างจากกาน้ำเป็นระยะทางกี่หน่วยเราก็วัดเลยค่ะลูก อ่ะเรามานับพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดค่ะเราได้คำตอบแล้วว่ากระติกน้ำห่างจากกาน้ำเจ็ดหน่วยนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะการวัดความยาวความสูงและระยะทางโดยใช้หน่วยที่ไม่เป็นหน่วยมาตรฐานนั่นเองค่ะ โอเคสำหรับการบ้านของวันนี้นะคะมีแค่หน้านี้หน้าเดียวค่ะเด็กๆไม่เยอะนะคะโอเคสำหรับคลิปการสอนวันนี้นะคะคุณครูก็จะจบลงเพียงแค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะเด็กๆวันนี้ครูน้อยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ